สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมนัทนะครับผม วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ คอมเครื่องนี้นะครับผม คอมเครื่องนี้เป็น DELL G3 3579 นะครับผม ตอนนี้ของผมเองที่ใช้งาน เขียนแบบ ทำงานตัดต่อวิดีโอเล่นเกม นะครับผม ก็ ทุกอย่างในคอมเครื่องนี้นะ ปัจจุบันนี้นะครับผมแบตมันหมดแล้วนะแบตมันเสื่อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูDell Power นี่ให้ดูนะครับผม ตัวนี้เป็น คอมเครื่องเดียวที่ผมใช้เป็นประจำนะฮะ แล้วถามเครื่องเดียวไหมก็ไม่เครื่องเดียวนะครับผม ผมยังมี Mac อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> มี MacBook อีกเครื่องหนึ่งครับผมนี่ดูเห็นไหม ตรงนี้จุดสีแดงที่เป็น Health ตรงที่นิ้วชี้เนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะครับผม คือมันหมดอายุมากแล้วเล่นอะไรแป๊บเดียวคือแบตหมดไฟไม่พอแล้วนะครับผม มันมีปัญหาเรื่อง ระบบข้างในด้วย นะครับ คือถ้าเราทำงานอะไรหนักๆไฟจะไม่พอขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ผมเป็นอะแดปเตอร์ตัว130วัตต์นะครับ จากที่ได้คุยกับวิศวกร นะครับผม ของบริษัท Dell เลย นะฮะ ตัวนี้ไฟมันไม่พอนะครับ สำหรับตัว อะแดปเตอร์ของผมนะฮะเป็น130วัตต์ นะครับผมมันเลยต้องใช้ มันจะใช้ดึงไฟได้เวลาทำงานหนักๆจะดึงไฟจาก ทั้งสองแหล่งนะครับผม คือตอนแรกที่ผมได้คุยกับวิศวกรก็งงเหมือนกันพอผมไปซื้อผมก็ไม่รู้เลย ผมไปซื้อก็อะแดปเตอร์รุ่นไหนมันก็มากับ โน้ตบุ๊กของบริษัทก็ต้องจัดให้อยู่แล้วใช่ไหม แต่วิศวกรเขาถามว่าคอมของผมอะอะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์กี่วัตต์ตอนนั้นเขามีปัญหาแล้วก็ผมโทรเข้าไปที่ call center ของ Dell นะฮะ ผมบอก130วัตต์ เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยจริงๆอ่ะมีสองตัวก็คือ2อะแดปเตอร์ให้เลือก ก็คือเป็น130วัตต์กับ150วัตต์ แต่ซื้อมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็ต้องใช้แบบ130วัตต์ไปนะครับผม เดี๋ยวเรา อย่าพูดพร่ำทำเพลงมากเลย วันนี้จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใช่ไหม shutdown ครับผม เดี๋ยวมาแกะกล่องแบตก่อนนะครับผมเช็คความเรียบร้อยนะฮะเป็นแบตแท้นะครับผมสั่งมาจาก CSL นะครับ ร้าน CSL อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมเนี่ย ประกันศูนย์ มีประกันศูนย์เลยประกันศูนย์ ศูนย์เดลประเทศไทยครับผม นี่ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเปิดมาปุ๊บ โอ้เป็น ฟองน้ำอย่างดี เป็นฟองน้ำกันกระแทกอย่างดี มีโฟมอีก มีใบเสร็จของร้านให้ผมมา ประกัน1 ปี นี่ ตัวแบต แกะจากถุงนะครับผม งานเนี้ยบมาก เนี้ยบกว่าของปลอมเยอะนะฮะ เดี๋ยวไปแกะดูว่าด้านในของผมเป็นยังไง เปิดฝาตัวคอมพิวเตอร์กันเลยนะครับผม จะมีน็อตทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะ แต่ของเดลนี้ถอดง่ายนะครับผม นี่1ตัว2ตัว โอเค ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับผม ก็ถอดฝาออกยกขึ้นมาได้เลยนะฮะ นี่ก็จะเห็นด้านในของตัว คอมของผมนะครับผม นี่เห็นไหมแบต ดูซิมีความแตกต่างกันยังไงฮะ ดูนะฮะ แตกต่างยังไง เห็นได้ชัด บวมเป็นข้าวต้มมัดเลยครับผม แล้วแบตเราก็ถอดน็อตออกนะครับ มีน็อตทั้งหมด 1 2 3 3 ตัวที่ถอดออกหมดเลยแล้วอีก2ตัว รวมเป็น5ตัวนะฮะ เราแค่คลายให้มันหลวมก็พอนะครับผม แต่น็อตแบต จะมีขนาดสั้นนะครับผมไหนกล้อง โฟกัสไหม นี่มันจะสั้นกว่าตัวนี้ เห็นปะ สั้นกว่าตัวข้างนอกนะครับผม ถอดเลย นี่คือ3ตัวนะครับผมที่ว่าเราต้องถอดออก แต่2ตัวด้านล่างนะครับผมด้านล่างนี้เห็นไหม เราแค่คลายให้มันหลวมก็พอครับ หรือจะถอดออกก็ได้นะ ถ้าหลวมปุ๊บ ตรงนี้จะมี connector นะครับซ็อกเก็ตไอ ปลั๊ก ที่ไว้สำหรับต่อแบตเตอรี่เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม เรียกเป็น connector ก็ได้เนาะ เราก็ต้องถอดออกนะครับผม ถอดได้ทั้งสองด้านนะฮะ จะถอดด้านไหนก็ได้ ถอดฝั่งที่ติดกับเมนบอร์ดหรือว่าถอดฝั่งที่ติดกับ ตัวแบตเตอรี่แต่สุดท้ายเลยเราต้องถอดฝั่งนี้ใช่ไหม อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะ นี่ครับผมแบตเตอรี่ นี่คือของติดเครื่องมาจากโรงงานใช้มาประมาณ3 ปี 3 ปีนิดๆนะครับผม ส่วนนี้ คือตัวใหม่ที่สั่งมา ดูความบวมฮะ บวมอย่างเห็นได้ชัด เห็นไหม <laughs> อ่ะโอเค นี่ก็ผมจะใส่ตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่ลงไปแล้วนะ ใส่ดันให้แน่นนะครับผม เสร็จแล้วก็ วาง นะครับ แล้วไขควง ขันน็อตนะครับผม ผมก็จะขันสองตัวนี้เข้าไปก่อน ปัญหาที่เจอตอนแบตบวมนะครับผมอย่างหนึ่งก็คือตรงทัชแพดตรงที่เมาส์ที่ติดกับเครื่องนะครับผม พอแบตบวมเนี่ยมันจะขึ้นไปดันตรงทัชแพด เราไม่สามารถคลิกได้นะครับผมคลิกที่ทัชแพดอะเราไม่สามารถคลิกได้ นี่ที่ผมเจอมานะของผมเองเลย บางคนคิดว่าทัชแพดพังอะไรอย่างนี้ บางทีต้องไปดูที่แบตด้วยนะแบตมันบวมขึ้นมามากเกินแล้วอะ นี่ เดี๋ยวผมใส่น็อตนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันดูก่อน นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เสียบ กระตุ้นแบตแป๊บหนึ่งนะ เสียบไฟก่อน อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมา โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ชาร์จไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ นี่ฝาหลังยังไม่ได้ปิดนะครับผม นี่เห็นไหม ฝาหลังยังเปิดอยู่เลย ลองเทสก่อนนะครับ ฝุ่นเยอะมาก เราต้องจับไว้ให้ดี อ่ะเดี๋ยวไปดู คร่าวๆก่อนนะ เขาบอกว่าชาร์จจะเต็มในอีก1 ชั่วโมง 42 นาทีนะครับผม ก็คือประมาณ2 ชั่วโมง นี่แบตเตอรี่มาแล้วครับผมตอนนี้สถานะประมาณ 26% นะฮะ คุณภาพแบตอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะสุขภาพแบตเนี่ย ก็เป็นสีเขียวหมดเลยสีเต็มแต่นี้ปริมาณแบต ยังน้อยอยู่นะครับผมโอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ปิดเครื่องนะครับผมปิดเครื่องชัตดาวน์แล้วก็ประกอบกลับแล้วก็ ตั้งชาร์จต่อไปให้มันเต็มนะครับผม ก็ต้องถอดอยู่ดีเพราะเดี๋ยวผมต้องประกอบฝา นะฮะ อ่ะตัวพวกนี้ผมใส่แบตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเอาฝาหลังฝาข้างใต้ ใส่กลับเข้าไปนะครับผม ตัวนี้ฝุ่นผมก็ สักหน่อยนะ ไม่ค่อยมีเครื่องมือทำความสะอาดเท่าไหร่ โอเค ประกอบกลับนะฮะ สำคัญคือเราต้องปัดตรงนี้ด้วยครับผม ตรงช่องที่อากาศเข้านะฮะ มันเป็นฝุ่นครับผม ด้านในด้วย นี่เราก็จะปัดปัดปัด แล้วก็ช่องอากาศออกช่องลมออกด้านหลัง นะฮะ โอเค มันก็จะลงล็อกเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันง่ายอย่างนี้นะฮะโอเคระหว่างนี้เราก็เสียบชาร์จต่อไป แล้วก็ใส่น็อตกลับ แต่ถ้า ไม่แน่ใจอย่าฝืนครับผมให้ช่างทำดีกว่า ก่อนที่ผมจะซื้อแบตที่ร้านนี้นะครับผมเช็คเข้าไปที่ศูนย์แล้วนะ ที่ศูนย์เขาก็มี onsite ก็คือ การ service แบบ มา service ถึง ลิ้นพัน มา service ให้เราถึงบ้านเลยนะครับผม แต่ราคาแบตเตอรี่แบบ turn ก็คือ เอา แบตเก่า คืนมาให้บริษัท ราคาแบตเตอรี่จะเหลืออยู่ประมาณ 1,600 บาท แต่ค่า service ราคา service อยู่อีก 1,600 บาท 600 กว่าบาท ก็ราคารวมทั้งหมด 3,300 กว่าบาทนะครับผม ถ้าทำเองได้ก็ ลดไปอีกประมาณ 500 บาทนะครับผม แต่ถ้าทำเองไม่ได้ก็ แนะนำเปลี่ยนศูนย์เลย ปลอดภัยด้วยแล้วก็ ถ้าคอมใครมี ประกันอยู่นะครับผม มันก็ ยัง คุ้มครอง คอมพิวเตอร์ของ ลูกค้าอยู่นะฮะ บริการดี ใส่ฝาหลังนะครับตอนแรกผมก็จะขันพอตึงนะ แล้วก็จะมาขันแข็ง เสร็จแล้ว เรียบร้อย แล้วก็พลิกกลับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งทิ้งไว้ นะครับผมอีกประมาณ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ชั่วโมง40 นาที อีกชั่วโมง40 นาทีเดี๋ยวค่อยมาเปิดตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ ไม่รู้กี่โมงแล้ว โอเค เดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งผมไปหาข้าวหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวมาใหม่ครับผม โอเค ผ่านไป 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม เมื่อกี้ตอน เปิด ทดลองครั้งแรกนะครับผม บอกว่า1 ชั่วโมง 40ใช่ไหม แต่ว่าไม่ถึงผมต้องใช้คอม ผม <laughs> ได้1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมต้องเปิดใช้ก่อนหลังจากประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ทุกอย่าง โอเคไหมนะครับผม เสียบเมาส์ โอเค มาแล้ว แบตยังไม่เต็มตอนนี้ กำลังชาร์จอยู่นะครับผม 90% เห็นไหม เห็นไหม ให้ดูนะ นี่ไงทุกอย่างเขียวแล้วนะครับผม 90% ตอนนี้แบตชาร์จไป 90% คุณภาพตรงนี้ สุขภาพแบต เต็มสีเขียว 4 จุดเนี่ย แล้วก็แบต ก็คือสีเขียวแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้ ตรงนี้ผม setting เป็น primary AC use นะครับผม นี่นะครับ การใช้งานก็ สามารถใช้งานปกติได้แล้วนะครับผม ลองดูว่าถ้าเกิดว่า เขาบอกว่าอีก 48 นาที ถึงจะชาร์จเต็มนะฮะ ชาร์จต่อไป โอเคถือว่า คลิปนี้ก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ DELL G3 3579 นะครับผม ก็สำเร็จลุล่วงนะครับผม ส่วนนี้ก็จะมีใบเสร็จใช่ไหม จะมีใบเสร็จ ประกัน1 ปีนะครับผม จากร้าน จำชื่อร้านไม่ได้ CSL อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมอันนี้ ลงทะเบียนในนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาดูอีกทีนึง เกี่ยวกับประกันหรือว่าทางร้านเขาอาจจะ ลงทะเบียนไว้ให้แล้ว ก็ เดี๋ยวผมต้องไปติดต่อร้านดูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ได้แบตใหม่ วิงวิงนะครับผม ได้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายครับ